สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาแกะของ Pop Mart กันอีกแล้วนะคะ มากับ collection The Monster Fruit Series นะคะ จริงๆเราก็ชอบเจ้าตัว labubu เนี่ยมานานแล้วแหละ แต่ว่าเรายังไม่เคยซื้อ collection ของ labubu มานะคะ เพราะว่าเราชอบบางตัวนะ อย่างบางตัวเราไม่ค่อยชอบนะคะ อย่างไอตัวที่มันเป็นหัวถุงๆอ่ะ กับไอตัวหน้าเด็กอะค่ะ อันตัวนั้นเราไม่ค่อยชอบ แต่เผอิญว่าซีรีส์เนี้ย มีแต่ตัวไอตัวแบบเหมือน labubu เนี่ยหมดเลยนะคะ สำหรับกล่องนี้มานะคะ แบบโคตรเละเลยค่ะ กล่องแบบยุบเข้าไปนะคะ แล้วก็ขาดด้วยนะคะ กล่องนี้ เขาทำกล่องมาเหมือนเป็นกล่องที่ใส่ผลไม้เลยนะ เวลาเราซื้อยกกล่องอะ กล่องมันเละ เดี๋ยวเราหยิบออกมาก่อนเลยดีกว่านะคะ ที่จะแกะวันนี้นะ 6 กล่อง ซีรีส์นี้นะคะ เราอยากได้ตัว Secret มากเลยอะ มันเป็นตัว labubu ใส่มงกุฎ แล้วก็เป็นแบบเหมือนเอามีดไปฝานแอปเปิลนะคะ และแอปเปิลมันเหมือนเป็นแม่เหล็กด้วยนะ อยากได้จังเลยอะ มาเริ่มกล่องแรกกันเลยจ้า กล่องแรกมานี่ขาดเลยนะคะ ก็ ซีรีส์นี้คงไม่ต้องเก็บกล่องแล้วมั้ง คงต้องฉีกเลยด้านบน โอ้ มีรูปลูกพีชป่ะคะ แอบอยู่ด้วยนะ ได้ตัวแรกมาเป็นตัวที่มันเต้นบัลเล่นะคะ แล้วมีไอ้สับปะรดฝานเนี่ยเป็นกระโปรงบานๆนะคะ ตัวนี้เราก็ชอบนะ ตอนเราเห็นครั้งแรกนะคะ labubu เวลามันตัวสีขาวๆสีชมพูเนี่ยดูแบบ น่ารักน่ารักอะค่ะ มากับแผ่นน้ำนะคะ แล้วก็มีน้องเป็ดนะใส่มงกุฎ ทำแผ่นน้ำออกมาสวยดีนะคะเนี่ย จากรูปการ์ดนะคะ เหมือนกับว่า labubu เนี่ยตกกระจายเพราะว่าน้องเป็ดเนี่ยมาจิกมากินไอ้สับปะรดนะคะ สงสัยยิ่งเต้นนะคะ ไอ้กระโปรงยิ่งสั้นลงสั้นลงนะคะ เจอน้องเป็ดกิน ตัวแรกมาก็ชอบเลยค่ะ สวยอะ่ะ กล่องที่2ค่ะ ได้ labubu สีสวยแล้วค่ะ สีชมพูนะ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าไอ้ผลส้มที่เขานั่งอยู่เนี่ย คือมันแทนว่าเป็นอ่างอาบน้ำหรือเปล่านะคะ แล้วก็มีถือ กินน้ำส้มนะคะ มีฐานกับมีเป็ดมาให้นะคะ มีส้มฝานอันกระจี๊ดเดียวเองค่ะ จับแทบไม่อยู่ น่าจะเสียบไว้ในแก้วนะ อ๋อ ไม่ใช่ส้มนะคะ เป็นเลมอนนะ กล่องที่3จ้า โห ตัวนี้ใส่ชุดฮาวายมาเลยนะคะ ใส่หมวกนะคะ เสื้อสวยจังเลยอ่ะ แล้วก็มีสร้อยคอเป็นดอกไม้ด้วยนะ เป็นพวงดอกไม้นะคะ เป็น labubu ตัวสีเทานะคะ ตัวนี้ก็สวย มากับกล้วยนะคะ ทำเสมือนเลยอะ แล้วก็อีกอันจะเป็นเหมือนเป็นเรืออยู่บนน้ำนะคะ ตัวนี้ไม่ค่อยเข้าใจนะคะ ว่าทำไมถึงต้องยืนบนเรือแล้วถือกล้วยนะ โอ้ยถือกล้วยแบบนี้มันบังสร้อยคอหมดเลยอะ เสียดายจังเลย อุตส่าห์ทำไอ้สร้อยดอกไม้ซะสวยเลยค่ะ กล่องที่4ตัวนี้เสื้อสีเหลืองมาเลยนะคะ เป็นตัวสีน้ำตาลนะ แล้วก็ ที่คอเนี่ยแขวนไอ้ลูกเชอรี่ค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นก้านแล้วก็ใบเชอร์รี่นะคะ เดี๋ยวนะ ตัวนี้มีหางด้วยเหรอคะ ตัวอื่นมีไหม เอ๊ะ ไม่มี ไม่แน่ใจว่าตัวที่มีหาง มันก็ชื่อ labubu หรือเปล่าคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เราไปหาดูของซีรีส์อื่นนะคะ ที่เขามีครบทุกตัวนะ จะมีหน้าตาเหมือน labubu อยู่ตัวหนึ่งอะค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นอะ มันชื่อว่าซิโมโมหรือเปล่า เราไม่รู้ออกเสียงยังไงนะคะ น่าจะใช่ชื่อเขานะ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่มีหางเหมือนกันนะคะ ตัวนี้นี่มาทั้งสวนเลยนะคะ มีทั้งต้นเชอร์รี่แล้วก็เหมือนเป็นสนามหญ้านะ ฐานกับเท้าเขานี่แบบเรียบเนียนดีจังเลยค่ะ พอประกอบแล้วมันเนียนมาก เราชอบนิ้วมือเล็กๆเขาด้วยนะคะ มันน่ารักดีอะ labubu นี่นิ้วเขามี4นิ้วนะ กล่องที่5จ้า ได้ตัวปิดตาตีแตงโมนะคะ ก้นโด่งเชียร์ก็จะมีฐานที่เหมือนเป็นพื้นทรายมาให้นะคะ แล้วก็เป็นลูกแตงโมนะ แล้วก็มีไม้ที่ใช้ตีนะคะ ฐานพื้นที่เป็นทรายที่ทำดีนะคะ มีปลาดาว มีเปลือกหอย มีอะไรด้วย โอ้ เราเพิ่งสังเกต ไอตัวที่วางแตงโมอ่ะ มันเป็นเพื่อน labubu นี่นะคะ ไอที่มันเป็นหัวกะโหลกอ่ะ แล้วมีเหงื่อหยดด้วยนะ เหมือนกับกลัว labubu ตีผ้าดูสิ ตัวนี้ถ้าไปดูมันเป็นชื่อไทโคโค่หรือเปล่าคะ ใครเป็นแฟนตัวยง The Monster นะคะ บอกเราทีนะ กล่องที่ 6 กล่องสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ กล่องนี้รู้สึกว่าจะหนักๆกว่าเพื่อนเลยนะ ได้กีวีนะคะ งุย ตัวนี้น่ารักจังเลยค่ะ นอนหลับนะ ก้นโด่งอีกแล้ว <laughs> กีวีก็ทำออกมาสวยดีนะคะ เหมือนวางอยู่บนเบาะนะคะ เป็นลายดาวนะ แต่ว่านี่มันเป็นเตียงของเขานะคะ ขอบหมอนเขาก็ทำเป็นรอยให้วางแบบให้แนบสนิทด้วยนะคะเนี่ย ดูเขาหลับสบายจังเลยเห็นแล้วง่วงนอนสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า มาดูกันว่าอีก 6 ตัวที่เหลือเราจะได้ตัว Secret หรือไม่ แล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ